สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยทุกๆท่านค่ะ แนวโน้มอ้อยน้ำตาลไทยปี สองพันยี่สิบเอ็ด และ สองพันยี่สิบสอง เชื่อว่าในปีการผลิต สองพันยี่สิบเอ็ด และ สองพันยี่สิบสอง ประเทศไทยจะสามารถผลิตน้ำตาลได้ประมาณ สิบจุดสาม ล้านตันนะคะ ซึ่งปรับเพิ่มขึ้นประมาณ สองจุดเจ็ดสาม ล้านตันจากปี สองพันยี่สิบ และ สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ เป็นไปได้ว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด และ สองพันยี่สิบสอง ประเทศไทยจะมีอ้อยเข้าหีบที่ประมาณ เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านตัน หรือเพิ่มขึ้นประมาณ ยี่สิบเจ็ด ล้านตันนะคะ จากปี สองพันยี่สิบ และ สองพันยี่สิบเอ็ด ส่วนหนึ่งเพราะปริมาณน้ำฝนปรับเพิ่มขึ้น อย่างไรก็ตามนะคะ ฝนที่มากขึ้น อาจมีผลทำให้ค่าความหวานอ้อยลดลง ซึ่งมีแนวโน้มว่าอาจลดลงจากปีก่อนหน้าประมาณร้อยละ สิบเอ็ด ค่ะ สถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ยังคงเป็นปัญหาสำหรับประเทศไทยนะคะ อาจส่งผลให้ปริมาณการบริโภคน้ำตาลภายในประเทศลดไปอยู่ที่ประมาณ สองจุดยี่ห้า ล้านตัน หรือลดลงจากปีก่อนหน้าประมาณ หนึ่งแสนตันค่ะ เป็นไปได้ว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด และ สองพันยี่สิบสอง ประเทศไทยจะสามารถส่งออกน้ำตาลทรายดิบได้ประมาณ สามจุดยี่สี่ ล้านตัน และน้ำตาลทรายขาว สามจุดสี่หก ล้านตัน ซึ่งปรับเพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้าประมาณ หนึ่งจุดแปดสาม ล้านตัน และ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านตัน ตามลำดับนะคะ ก็ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากเพจ นานาสาระอ้อยและน้ำตาลทรายค่ะ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมคลิปค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ